สวัสดีครับแฟนเพจบ้านโสมแดงเกษตรปลอดภัยที่รักทุกท่านนะครับผมชัยวัฒน์นุ่นปานจากเพจบ้านโสมแดงเกษตรปลอดภัยครับ ด้านหลังผมนะครับที่ทุกท่านเห็นนะครับเป็นที่ดินนะครับ ไถเรียบร้อยแล้ว เตรียมที่จะทำเป็นแปลงทดลองของบ้านโสมแดงเกษตรปลอดภัยนะครับแอดขอนหาดนะครับเดี๋ยวเราไปเดินชมกันนะครับว่าพื้นที่บริเวณมีอะไรกันบ้างนะครับนี่นะครับเนื้อที่ก็ประมาณ สามถึงสี่ไร่นะครับ อ่านี่นะครับจะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับของพื้นที่ แปลงตัวอย่างที่ผมจะทำเป็น อ่า แปลงตัวอย่างเกษตรปลอดภัยนะครับตอนนี้นะครับ ก็ได้ให้รถไถมาทำการไถแปรดินแล้วนะครับยกร่องเตรียมที่จะปลูก เมลอนนะครับแล้วก็แคนตาลูปรวมถึงผักสวนครัวหลายๆอย่างนะครับนี่นะครับ ก็ต้องขอบคุณโซเซฟาร์มนะครับ by ผู้ใหญ่สมชายชมเชยหมู่ที่สามตำบลขอนหาดอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่เอื้อเฟื้อ อ่าที่ดินแปลงนี้ให้กับบ้านโสมแดงได้ดำเนินการทำ แปลงสาธิตเกษตรปลอดภัยในพื้นที่ตำบลขอนหาดนี้นะครับ นี่นะครับด้านหลังโน้นนะครับก็จะมี อ่า สระน้ำด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตอนนี้ ได้ให้เขามาทำการปรับหน้าดินเพื่อจะ เตรียมปลูกพวกผักสวนครัวริมขอบสระนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับนะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้พาทุกท่านเดินมาจนถึงท้ายแปลงนะครับซึ่งมีสระน้ำไว้สำหรับใช้ให้รดน้ำต้นไม้นะครับก็คือสระลูกนี้นะครับ เป็นแหล่งน้ำที่จะดูแลการเกษตรปลอดภัยของเรานะครับเรามีสระน้ำเป็นของตัวเองนะครับ อ่านี่นะครับขอบสระน้ำนะครับเราก็ได้เคลียร์พื้นที่แล้วนะครับจากที่เคยรกร้างนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ดำเนินการเนาะ ปลูกผักสวนครัวริมขอบสระกันนะ และในสระนี้นะครับ เราก็จะได้ทำการ ปล่อย พันธุ์ปลาลงสู่สระนี้นะครับ ในอนาคตข้างหน้า เพื่อจะได้มีปลารับประทาน นะครับเป็นแหล่งอาหารให้กับเรานะครับ นี่นะครับพื้นที่โดยรอบถ้ามองไปด้านหน้าเมื่อกี้ที่เราเข้ามานะครับ นี่นะครับ ครับยังไงนะครับก็ฝากติดตาม บ้านโสมแดงเกษตรปลอดภัยแอดขอนหาดกันด้วยนะครับว่าเราจะดำเนินการปลูกอะไรกันอย่างไรแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงในทิศทางใดนะครับ เนาะและท่านใดที่สนใจอยากจะมาดูแปลงตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ก็สามารถมาชมแปลงตัวอย่างได้นะครับในการทำเกษตรปลอดภัยนะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่สาม ตำบลขอนหาดอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเองก็ต้อง ขอลาท่านไปก่อนไว้เพียงแค่นี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจบ้านโสมแดงเกษตรปลอดภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ